โย่วันนี้เราก็จะมาเล่น The Forge เหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้โห นี่แล้วก็เปิดมาเหมือนเดิมครับทำไมเรามีที่ขุด ผมจะบอกนะครับ ว่าคลิปปัญหาอีกแล้วนะครับ ปัญหาในการอัดคอมเนี่ยผมเยอะนะครับ ผมยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ นี่ จริงเราก็มารับ quest ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราหากีตาร์ตรงนี้ แล้วเราก็ไปหากีตาร์ตามที่มันบอกนะครับ ผมจะนำทางไปนะครับ ถึงทุกคนจะรู้หมดแล้วก็เถอะ แต่ว่าผมก็จะบอกเหมือนเดิมนะครับ นี่ เนี่ยเดินเข้าพุ่มหญ้าตรงนี้เลยครับ นี่ตรงนี้จะมีกีตาร์วางอยู่ แล้วก็เดินกลับไปส่ง quest นะครับ จริงๆรีตัวก็ได้ครับ ตรงนี้มันเดินขึ้นมาเสียเวลาครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตรงนี้มันอย่าแดดนะครับ มันเสียเวลามากเลย นี่ครับ ไปส่ง quest ไอ้ตรงนั้นที่เดิมนะครับ แล้วก็เดินกลับมา ตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวา นี่ แดดไป แดดไป แล้วก็เดินตรงยาวนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะมีลูกกรงอยู่นะครับ ที่จริงแล้ว แต่อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ มันเลยไม่มีนะครับ เดินมาซื้อได้เลยในราคา 125,000 นะครับ stat ก็ดีมากเลยนะครับ stat ของ pickaxe อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อุ้ย stat ดีมากเลยนะครับ ผมเก็บเงินค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ แต่ว่าคุ้มค่านะครับ ใช้ได้ยาวๆ ตอนนี้ผมก็จะไปถ้ำลาวาแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ อุ้ยแปลกจังเลย ตรงนี้ไม่มีใครขุด จริงๆเรา AFK ขุดตรงนี้ก็ได้นะครับ มีคนจะเข้าไปด้วย ถ้าจะเข้าไปในถ้ำลาวาต้องขุดหินสองหินนี้ก่อนนะครับ นี่ขุด ขุด ขุด แต่จริงๆเราไม่ต้องขุดเองก็ได้นะครับ จริงๆเรามีของกากๆเราก็เข้าไปได้นะครับ เพราะปกติจะมีคนมาขุดตรงนี้เต็มเลย นี่เราก็จะได้ของเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้เพราะเราขุดได้ทีละ2ก้อน AFK ได้นะครับ แต่ต้องแย่งกับคนอื่น แต่อัปเดตใหม่มีเซิร์ฟวีเข้ามานะครับ ถือว่าดี นี่เราสามารถขุดหินลาวาได้แล้ว แล้วเราจะขุดยาวๆเลยนะครับ ฟาร์มไปฟาร์มมาก็ตายครับ เป็นเรื่องปกติ โอเค เดี๋ยวเราไม่สนอะไรนะครับ เราก็ไปฟาร์มต่อนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ เราก็จะไม่ขุดต่อ ข้างหลังมี creeper นะครับ กลัวมันมากๆเลยนะครับ มันจะเข้าหลังผมตอนไหนก็ไม่รู้ มันจะตุยผมตอนไหนไม่รู้นะครับ มันน่าแรงมากเลยนะครับ มันตีผมประมาณ 3-4 ทีตายครับ ขนาดเกราะผม 84 defense นะครับ ยังสู้มันไม่ได้เลยครับผมสู้กับไอ้โครงกระดูกนี่ไม่รู้ทำไมสู้ไม่ได้นะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ครับตาย ไม่เข้าใจตายได้ไง โอเคเราประมาทไปหน่อยครับ เราจะแก้แค้นมันในภายหลัง เดี๋ยวเราจะแก้แค้นมันภายหลังนะครับ EP หน้าเราจะล่ามันให้หมดเลยนะครับ ให้มันสูญพันธุ์ไปเลยนะครับพวกกระดูกพวกนี้ Reaper ก็ไม่เว้นนะครับเราฆ่าให้หมดเลยเราจะเอาฉายาเราจะเอาเงินกันนะครับ ชื่อเสียงและอำนาจจะเป็นของเรานะครับ รอผมคราฟชุดก่อนเนี่ย ดาบผมค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ เป็นดาบ70 damage นะครับ ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ แต่ว่าแรงมากสำหรับผมตอนนี้นะครับ สามารถตี3ทีกระดูกโง่ๆพวกนี้ตายได้นะครับ อุ๊ยแร่ลูกตา สลามตายนะครับ โอเค เราจะไปท้าไอ้ตัวใหญ่กันนะครับ นี่ อย่าโดนตีนะครับ มันจะสตันแต่อันนี้เราผมเลือดโลอยู่นะครับ มันก็เลยไม่ไหวนะครับ ตายอีกรอบ อู้ได้แร่ใหม่ฮะ obsidian เอาน่าจะเอาไว้ทำชุดเกราะแล้วมั้งครับ ดูเหมือนจะมีตัวขวางทางเราข้างหน้า แต่เราเปิดมันเลยไหม ถือดาบฟัน นี่นี่นี่ฆ่ามัน
I got this!
เฮ้ยกูลำอะไรของกูเนี่ยแล้วก็ตายโคตรอนาถเลยแม่งเล่นเอาแต่หลบไปแม่งโคตรโง่เลยนี่นะครับแล้วก็ขุดรอๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ขุดไปขุดแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้แร่ที่เราต้องการเราก็ปล่อยให้มันรีนะครับ แล้วก็ไปหาขุดหินอื่นต่อก็ได้นะครับ ถือว่ามันเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าแร่พวกนี้มันเกิดยากอยู่นะครับ มันเกิดใช้เวลาเกิดนานนะครับ นี่ก็ขุดตีไปตีค่อนข้างนานนะครับตอนนี้เราก็เจอศัตรูคู่อาฆาตเราเหมือนเดิมนะครับ มันจะขัดขวางผมในการขุดหินสองหินนี้นะครับ แต่เราก็ต้องขุดต่อไปนะครับ เพราะว่าคุ้มค่านะครับ นะฮะ ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวตาย แต่จริงๆตายก็ไม่เป็นไรครับ หรือว่าเราจะปะทะกับมันอีกรอบดี หลังจากขุดหินเสร็จ แต่ดูท่าจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่เราอาจจะแก้มือครั้งที่แล้วนะครับ ตะกี้นอนเป็นผักเลยไปครับลุยกันยาวๆครับ EP นี้ แต่ว่า ขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เป็นการฟาร์มถ้ำลาวา EP หน้าเราจะมาตบเกียร์ในพวก skeleton ในถ้ำลาวากันนะครับ กับไอ slime ด้วย แล้วเราอาจจะทำ quest แมวเพิ่มก็ได้นะครับ quest แมวแล้วเปิดประตูกอบลินนะครับ จริงๆผมสู้ไอ้พวกนี้ไหวชิวนะ แต่ว่าขี้เกียจถ่ายลงนะครับ ดูอยู่อย่างตัวอย่างมันตายเรื่อยๆครับ ตายซ้ำตายซากเป็นซูบารุเลยนะครับ ผมเดินข้ามลาวามาเพื่อมาตบไอ้ creeper ตัวนี้เลยนะครับ เริ่ม และในที่สุดชัยชนะก็เป็นของพวกผมนะครับ ก็มีคนมาช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดจริงๆไม่มีใครมาช่วยก็ชนะได้นะครับ นี่ผมได้ขุดนะครับ ผมได้ขุดก่อนเขา เขาถอดใจเดินไปถอยไปก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็มาขุดแร่ให้มันได้ของนะครับ EP หน้าเราจะหาเกาะดีๆมาใส่กันนะ ดูเหมือนจะไม่มีแร่ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไปผ่าน โอเค แล้วก็ไปครับ เห็นในตัวข้างหน้าครับ อยากคันไม้คันมือครับ อยากลองเชิงนะครับ ไปฟัน ฟัน เนี่ยครับ ผมสู้ได้นะครับ ฟัน ฟัน ไอตัวนี้มันกระจอกสุดแล้วมั้งครับ ทำไมผมไม่รู้ครับ ผมรู้สึกว่ามันกระจอกกว่าไอตัวเล็กๆนั่นอีก ครับ แต่กูตายคือเหี้ยอะไร โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ EP นี้ก็บรรลุหลายอย่างอยู่นะครับ ของที่เราใส่ใน EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ